สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้นะคะเราก็มาขอสัมภาษณ์อาจารย์ทรงชัยวรรณกุลค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ก็
ก็คืออยากจะทราบความเห็นของอาจารย์นะคะที่อาจารย์คิดว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะโลกมันมีเทคโนโลยีเยอะมากเลยค่ะแต่ว่ายังคงความเป็น วัฒนธรรมแบบบางพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ใช้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะก็คืออยากรู้ว่าพอเทคโนโลยีเปลี่ยนไปแล้วอาจารย์ก็ยังคง วัฒนธรรมไว้อยู่อะค่ะ อาจารย์มีความคิดว่า
ก็รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
เขาก็คิดว่า ถึงแม้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไป ใน โลกาภิวัตน์ คือการสื่อสารไร้พรมแดน แต่ว่า ในฐานะที่เขาเป็นคนไทย คนไทยก็มี วัฒนธรรมที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามที่เป็นของชนชาติ ที่สามารถที่จะอวดชาวต่างชาติเขาได้ บ่ว่าจะเป็นด้านใด จะเป็นเรื่อง สถาปัตยกรรมก็ดีอาหารการกินก็ดีการแต่งกายก็ดีประเพณี การละเล่นการดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะยิ่งภาษา เนี่ย มันมีความหลากหลาย อย่าง ภาษา ต่างประเทศเนี่ย คำว่าคิงเนี่ยพระราชาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยเราเนี่ย เยอะแยะหมด เป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ก็ได้
กษัตริย์ ในหลวง
พระเจ้าอยู่หัวก็ได้เจ้าชีวิตก็ได้ หนักกว่านี้ พ่อหลวงก็ได้นะฮะเนี่ยความ ร่ำรวยภาษาของ คนไทย
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของชาติเลย
เรามีภาษาถึงภาษาเขียนที่เป็นพยัญชนะเป็นตัวอักษร มีภาษาฟู่ที่มีสำเนียง ชัดเจน เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันบ่งบอก ถึงความเจริญรุ่งเรืองมีมา นับพันปีมาแล้วมันบ่ใช่เพิ่ง มามีประเดี๋ยวนี้ ไอ้ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ เกิดไปตาม สภาวะการเปลี่ยนแปลงของสังคม
ค่ะ
ก็ บ่แปลกอย่าง นะ เฮาก็คิดว่า น่าจะต้องมาคิดกันว่าสิ่งที่ดีสมัยใหม่ ที่มันจะ พัฒนาเกิดการพัฒนาเกิดความเจริญขึ้นมาเนี่ย ในด้านเทคโนโลยีบางทีมันจำเป็น เราก็ต้องเอาเราต้องเรียนรู้ แต่ก็ ถ้า เราบ่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ มันก็ยาก
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยมัน สื่อที่จะทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจ ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ตันเขา
คือเหมือนกับว่าเราก็ศึกษาเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการรักษาและคงอยู่ของวัฒนธรรม
ใช่ครับ เพราะว่า ส่วน มันบ่ได้มีข้อเสียหายอันใด ในสิ่งที่ตัวมีอยู่ ที่เรามี อยู่ดั้งเดิมอะ
ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นความเป็นตัวตน สะท้อนให้เห็น ความเป็นมา ความเจริญรุ่งเรือง บ่เดียวนี้เขาอวดหยังกันล่ะ ก็ชาวต่างชาติเขาก็เอาศิลปวัฒนธรรมอวดกันจัง
มวยไทยอย่างนี้
เทคโนโลยี เทคโนโลยีมันก็เหมือนๆกันทั้งนั้นน่ะ นะมันเห็นแบบอย่างกันได้ แต่วัฒนธรรมเนี่ยกว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ยมันต้องสั่งสมสืบทอดกันมา
นาน
เมินถึงจะเป็นวัฒนธรรมของตัวเองได้
ค่ะ
ก็ต้อง คิดในลักษณะที่ว่าใหม่เขาก็เอาเก่าเขาก็อย่าไปทิ้ง
ค่ะ
นะ ของต่างชาติเขาก็ต้องเรียนรู้รับรู้ เรียน ให้ตันเขา ส่วนของเก่าที่เขามีอยู่เนี่ย ความเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็ต้องรักษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาท ไอ้ประเพณีต่างๆเหล่านี้ มันเป็น เรื่องสำคัญ
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะก็รู้จักรักษาวัฒนธรรม ที่มีอยู่ของประเทศเราไว้ค่ะให้คงอยู่ได้นานเท่านานค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทรงชัยวรรณกุลมากนะคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ เหนื่อยมากก็เลยมากินข้าว อ่ะ
ใช่
นึกถึงอะไรนะ
พอกินข้าวแล้วเราก็นึกถึงอาหารยวนใช่ไหม ซึ่งอาหารยวนอ่ะก็คืออาหารเหนืออาหารเหนือก็คือมีขันโตกที่โด่งดังมาก ขันโตกเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นอาหารหรอกมันเป็นประเพณี
เป็นประเพณีแบบเหมือนเวลาต้อนรับแขกอะไรอย่างเงี้ย
วัฒนธรรมเออ เรียกว่าประเพณีขันโตก มันก็จะมีในขันโตกคือมันจะมีเป็นมื้อเย็นเว้ยมันก็จะมีเป็นพวกน้ำพริกแคบหมูอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ว่าที่ มีพิเศษก็คือมันจะมีฟ้อนรำให้ดูด้วยคือเหมือนแบบทานไปก็ฟ้อนรำไปอะไรอย่างนี้
ดูไป อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วคนไท-ยวนอ่ะเขาก็กินไอ้นี่แหละ อาหารเหนือทั่วไปพวกแกงเลียงน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะกินแต่ข้าวเหนียวนะแต่แบบก็พัฒนามาเรื่อยๆใช่ป่ะกลายเป็นแบบกับข้าวธรรมดาพื้นเมือง พื้นเมืองเหนืออะ ตอนนี้เราถึงเวลากินของเราแล้ว
กุ้งฮะ
ยำกุ้งสด
ฮะ อืม ขอตัวกินก่อน
จุ๊บๆ